วันนี้นะครับก็จะมีเหรียญ10 บาทมาให้ชม 3 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นตาสัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้นะครับพระปรมาภิไธยนะครับสกนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ สภาพสวยนะครับ อักษรด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา 75 พรรษา 12 สิงหาคม 2550 ประเทศไทยนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ สภาพสวยนะครับ นะครับ สังเกตด้านล่างเหรียญนะครับ อักษรนะครับมีความสวยงามคมชัดนะครับ ไม่ค่อยสึกนะครับ ผ่านการใช้นะครับ สภาพสวยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมีฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาเหรียญละ 30 บาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับผ่านการใช้น้อยนะครับ ราคาเหรียญละ 12 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับ7,500,000 เหรียญนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญ10 บาทเฉลิมพระชนมพรรษา 75 พรรษา 12 สิงหาคม พศ 2550 นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ส่วนราคาประเมินนะครับเหรียญนี้นะครับ สภาพผ่านการใช้น้อยแบบนี้นะครับ ราคาเหรียญละ 12 บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ10 บาท 6 รอบนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับตาสัญลักษณ์นะครับ นะครับขยายขึ้นมานะครับ พระปรมาภิไธยนะครับสกนะครับ อักษรริมขอบเหรียญนะครับ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 12 สิงหาคม 2547 นะครับ เป็นเหรียญผ่านใช้นะครับ สภาพสวยนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ นะครับ อักษรด้านข้างขอบเหรียญนะครับ มีความสวยงามคมชัดครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ สภาพสวยนะครับ นะครับ ตัวอักษรนะครับสวยงามคมชัดนะครับ ไม่ค่อยสึกนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมีฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ ผ่านใช้น้อยนะครับ สภาพสวยนะครับ เหรียญ10 บาท 6 รอบนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ จำนวนการผลิต 6 ล้านเหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ เหรียญนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับ 6 ล้านเหรียญนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ส่วนราคาประเมินของเหรียญนี้นะครับ ราคาเหรียญละ 11 บาทนะครับ ผ่านการใช้นะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ การประชุมสมัยสามัญภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศนะครับ นี่ครับอักษรด้านข้างขอบเหรียญนะครับ สวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ สภาพสวยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมีฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ก็ปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ประเทศไทยนะครับ นี่ครับใช้กล้องส่องนะครับให้เห็นตัวอักษรนะครับ ลักษณะรูปแบบตัวอักษรนะครับ นี่ครับความสวยงามคมชัดของเหรียญนะครับ ถึงแม้จะผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับ อักษรข้อความประเทศไทยนะครับ นะครับผ่านใช้ยังสวยนะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ มี3เหรียญนะครับมาให้ชมวันนี้นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้ทั้ง3เหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเฉลิมพระชนมพรรษา 75 พรรษา 12 สิงหาคม 2550 นะครับจำนวนการผลิต 7,500,000 เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตเยอะแยะนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาท 6 รอบนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษานะครับ 12 สิงหาคม 2547 นะครับจำนวนการผลิต 6 ล้านเหรียญนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิต 3 ล้านเหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ3เหรียญนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับ ส่วนราคาประเมินนะครับ เหรียญนี้นะครับผ่านการใช้น้อยนะครับ ราคาเหรียญละ 12 บาทนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับราคาประเมินนะครับอยู่ที่เหรียญละ 11 บาทนะครับ ส่วนการรับซื้อนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 11 บาทนะครับ ส่วนการรับซื้อนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกโลหะ2สีนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้ทั้ง3เหรียญนะครับ สภาพสวยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็จะมีเหรียญกษาปณ์และธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สวัสดีครับ